สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริศราศรีชัย อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/12ค่ะ เลขที่ 41 โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณจังหวัดสงขลาค่ะ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องการตกผลึกของสารส้มค่ะ จุดประสงค์การทดลองเพื่ออธิบายและทดลองการตกผลึกของสารส้มค่ะ จะมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างมาดูกันเลยค่ะ 1นะคะ สารส้มค่ะ 2 สีผสมอาหารค่ะ 3 ตัวหนีบค่ะ 4 น้ำเปล่าค่ะ 5 แก้วน้ำค่ะ 6 ลวดกำมะหยี่ค่ะ 7 หม้อค่ะ 8 ทัพพี 9 เตาแก๊สค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการทดลองนะคะ เราก็นำหม้อนะคะ ตั้งไฟค่ะ เติมน้ำลงไปค่ะ รอจนน้ำเดือดนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่สารส้มกันค่ะ เมื่อตั้งไฟจนน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เทสารส้มที่บดละเอียดลงไปเลยค่ะ เราจะแบ่งเทไปนะคะ ค่ะ แล้วก็คนให้สารส้มของเราละลายค่ะ ค่ะ เราก็รอให้สารส้มละลายค่ะ ค่ะ เมื่อสารส้มละลายหมดแล้วนะคะ เราก็เติมสารส้มลงไปอีกค่ะ เติมและคนจนกว่าสารส้มจะไม่ละลายแล้วนะคะ เราจะเรียกว่าสารละลายอิ่มตัวค่ะ ค่ะ เมื่อสารส้มของเรานะคะ เป็นสารละลายอิ่มตัวแล้ว หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเราก็นำมาเทลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้นะคะ ก่อนที่จะเทเราก็ใส่สีผสมอาหารของเราไปเลยค่ะ ใส่ไป 1-2 หยดนะคะ ค่ะ เมื่อใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วนะคะ เราก็เทสารส้มของเราลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้สารส้มละลายอิ่มตัวแบบนี้นะคะ เราก็นำลวดกำมะหยี่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ค่ะ ผูกกับผลึกสารส้มนะคะ เพื่อที่จะเป็นตัวล่อสารส้มของเรานะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำไปจุ่มลงในสารส้มที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เราก็ใช้ที่หนีบนะคะ หนีบไว้ เราก็จุ่มลงไปเลยค่ะ โดยที่ตอนจุ่มนะคะ สาร ผลึกสารส้มของเรานะคะ จะไม่อยู่บริเวณก้นของแก้วนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็รอประมาณ 1-2 วันค่ะ แล้วเราก็จะมาดูผลึกสารส้มของเราอีกครั้งค่ะ ค่ะนะคะ เมื่อเรารอประมาณ 1-2 วันนะคะ เราก็จะได้สารส้มแบบนี้ค่ะ ปิ้ง ค่ะนะคะ เมื่อเราแคะสารส้มของเราออกมาจากสารละลายอิ่มตัวแล้วนะคะ ก็จะได้รูปของผลึกสารส้มแบบนี้ค่ะ ค่ะนะคะ การเกิดผลึกสารส้มนะคะ ก็เกิดจากการที่เมื่อเรานำสารส้มนะคะ มาละลาย ที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้สารส้มนะคะ ไม่สามารถละลายเพิ่มได้อีกนะคะ เราก็จะเรียกมันว่าสารส้มละลายอิ่มตัวที่อุณหภูมิสูงนะคะ และเมื่อเราวางทิ้งไว้ให้สารส้มของเรานะคะ มีอุณหภูมิ ลดลงนะคะ เราก็จะได้ ตัวละลายนะคะ แยกออกจากสารละลายค่ะ ก็จะได้รูปของผลึกแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ผลึกของสารส้มแบบนี้ค่ะ อย่างที่เห็นค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ค่ะ พบกันโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย